Global Challenge ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านต้อนรับเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ อินเตอร์ไมอามี่ เกมกันแล้วนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเริ่มเคลียร์บอลก่อนครับ อินเตอร์ไมอามี่ ดีปอเปิดมาจังหวะนี้ครับ ดอนนารุม่า แย่งได้ครับ ตรงนี้ครับล้มไปแล้ว เปิดมาจังหวะนี้ครับ โคเวเลียนเมนเดส ลิโอเนลเมสซี่ครับลิโอเนลเมสซี่ไหลกับหลุยส์โซเลสจังหวะนี้ ยิงไม่เข้าได้ครับจอร์ดี้อาบาให้กับหลุยส์โซเลสครับจังหวะนี้หลุยส์โซเลส โซเลส โซเลสผ่านเรามาแล้วก็ยิงลูกนี้ครับเซฟได้ เข้าทางหลุยส์โซเลสครับ ยิงลูกนี้ครับชนคานครับหลุยส์โซเลส เชื่อครับ จังหวะนี้ครับลามินยามาเปิดมาจังหวะนี้เลโอเนลเมสซี่มงเข้าหลุยส์โซเลสครับจังหวะนี้ หลุยส์โซเลสครับหลุยส์โซเลสเรียบร้อยครับ อินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง1-0ครับ นาทีที่49นะหลุยส์โซเลสครับ เรียบร้อยเลยครับ โคล่า วันนี้ลามินยามาลามินยามาให้กับหลุยส์โซเลสครับหลุยส์โซเลส เรียบร้อยครับ2-0ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ นำปารีสแซงต์แชร์แมงหลุยส์โซเลส2ประตูนะครับ เลโอเนลเมสซี่ครับเลโอเนลเมสซี่ครับมาทางลามินยามาครับลามินยามากระชากไป ลามินยามาครับกระชากมาครับจังหวะนี้ ลามินยามาครับ จ่ายให้กับไม่ได้ ลามินยามา ลามินยามาครับจังหวะนี้ลามินยามาครับล้มไปแล้วไม่ฟาวล์ เก็บได้ครับ เรือบุสเกต ให้กับโรดิโกเดปอ ให้กับเลโอเนลเมสซี่หลุดมาจังหวะนี้ยิงไม่เข้านะครับ โชค อากินยอดครับจังหวะนี้โดนแย่งมาครับ เลโอเนลเมสซี่เลโอเนลเมสซี่ครับ ออกหลบลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับเลโอเนลเมสซี่3-0ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ นำห่าง ปารีสแซงต์แชร์แมง3ลูกนะครับ บาคาครับ โดนแย่งครับนิโก้วิลเลียม ครับไปครับวิลเลียมกระชากไปครับวิลเลียม เปิดมาจังหวะนี้ครับ ออกหนังไปครับ แล้วจบเกมครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป3-0ครับ ลุยส์ ซัวเรสครับ